One day how much?
3 million baht. You no remember?
Oh my god.
제가
안녕 วันนี้นะคะเราจะไปกันที่ Fruit Market นะคะ หรือว่าตลาดไทนั่นเอง พาแรงงานต่างด้าวนะคะ ไปใช้แรงงานอีกเหมือนเดิมค่ะ You ready?
Baby, baby, I buy mango.
โอเค แต่ว่ารู้ยังว่าตอนนี้ฤดูมะม่วงอะหมดไปแล้วนะ ฉันชอบการที่ไปตลาดไทแต่ว่าเขาแต่งหน้าด้วยวันนี้ You make up today?
No, sun cream, sun cream.
You sun cream อะไรทำไมหน้าหนาๆนิดนึง เมื่อกี้จะเข้าไปแล้วแต่ว่าเข้าไปไม่ได้เพราะเขาบอกว่าทุกคนที่มาซื้อของที่ตลาดไทตอนนี้คือแบบต้องมีบัตรผู้ซื้อถึงจะเข้าไปได้พีคสรุปวันนี้ได้อะไรบ้าง สงสารกึนอูที่แต่งหน้ามาตลาดไทปะตั้งแต่มาถึงนี้ผลไม้ยังไม่ได้เห็นสักหนึ่งชิ้น <laughs> You have fun food market แต่งหน้ามาเนี่ย
망했어.
ก็คือต้องมาตรวจ COVID test โอ้โหลวกไปถึงสมองค่าตรวจ COVID คนละ 350 บาทตรวจเสร็จเรียบร้อย
ดูตลาดนี้ก่อน
ผลเป็นลบได้บัตรแบบนี้มานะจ๊ะ ทุก 14 วันก็คือต้องทำบัตรใหม่ 350 มีแรงงานเกาหลีมาช่วยแล้ว Korea worker
Yes.
<laughs> One day how much?
3 million baht. You no remember?
So
Okay, 3 million baht.
Normally เนี่ย they get 20 บาท
Oh, really?
อ่า
But I'm special people, baby.
โอ้โห Korea have
No help.
amazing. โอ้
Ah.
You how much?
เอาไงดีวะมา
100 baht.
ไม่รู้
อันนี้นะที่ซื้อมาเมื่อกี้ 80 บาท baby. This is whole box I buy. You think how much?
1,000?
You crazy?
80 baht.
80 บาท
If I bring Korea, I sell
Korea also have carrot, three carrot.
300 baht.
You crazy แหละ
Really?
ทุกครั้งที่ถามราคานะ ว่าของที่เกาหลีขายเท่าไหร่ยังไงนะ ราคานางเฟ้อตลอด
Listen to me now.
เรากำลังตามหาฝรั่งที่ cheap ที่สุด เพราะว่าเราเอาไปให้นกกิน ต้อง cheap แบบ
This is 80 baht?
อย่าเพิ่งซื้อ wait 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 นางก็คือโฟกัสแต่จะซื้อมังคุด นางชอบกินมังคุด เออ แบบนี้โอเคอยู่ 10 บาท อันนี้ซื้อได้ ทำทำไม ลังละกี่กิโลอะ
22
How much?
แบ่งขายไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
But mask is really expensive. 와, 이거 어쩌지?
เหมือนกันหมดแหละแต่คือมันต้องซื้อยกไงเพราะว่าวันนี้คือจริงๆแล้วปกติเรามาซื้ออาหารให้นกเราไม่ได้มาซื้อกินเองอ่ะไปตัดใจกับมังคุดก่อนเร็ว
Wow. Wow.
โอเค
Korea only 3,
อ่ะ
1,000.
ราคาเฟ้อเสมอสำหรับคนนี้สรุปว่าต้องกลับไปซื้อแม่บอกว่าเพื่อผู้ชายนะต้องฟาด
A little buy.
no no เราซื้อยกลังจ่ายเลย
This is my money.
แม่บอกว่าต้องตั้งใจกินแล้วนะลูกกึนอู You have to take care นะ
Okay, don't worry. If I don't eat, I give another people.
No, if you don't eat, you get out from my home.
Why now?
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
แอปเปิลไงแอปเปิล
Fucking expensive.
Why?
Apple, Korea, one box,
อืม
only 300 baht.
เออขิงแล้วขิงแล้วโอ้โห Korea worker come back
Yeah.
น้องน้องส่งที่4427
CC song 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 song.
โอเค go.
Today funny
Why?
because very cheap fruit.
นางเป็นคนที่แยกคำว่า fun กับ funny ไม่ออกถ้าเกิดว่าวันนี้สนุกนางจะพูดว่าวันนี้ funny ก็คือวันนี้ตลกมาก
I want stay here.
อยู่ตลาดไทย
Oh, I don't want to stay here.
นี่คือรักแท้โอ้โหส่งคาง
Bye bye.
มาหาถึงไทยยังไม่สู้การถือแอปเปิลให้แฟนทำถึงมากเขยไทยคนนี้บอกแล้วว่าจริงๆแล้วที่บ้านแอริคือซื้อเป็นตันนะคะ sis อันนี้เป็น mission ที่เราบอกนะเราจะมาเก็บแตงโมจากขยะฟรีๆนะคะทุกคน
ไม่ no you see
Good quality อ่ะถ้าเกิดว่าอันไหนโอเคก็แบบ
Okay. Good quality.
เอออันนี้ good นะเป็นประสบการณ์คุ้ยขยะในประเทศไทยนะคะโอ้ตุนมาเยอะมากเลยไปอาปิด job การซื้อผลไม้แต่ว่าตอนนี้หิวก็เลยแวะซื้อกล้วยมาหวีหนึ่ง30 บาทแล้วก็เมื่อกี้บอกกึดอูขออันหนึ่งกึดอูให้อันนี้มาเขียวมากรู้เลยว่ารักแฟนขนาดไหนแล้วก็เก็บอันที่เหลืองๆไว้กินเองโอ้โหหลอดคือภาษาเกาหลีหลอด
빨대.
English
Strong, strong, strong.
Strong is healthy นะ
ไม่ตอนแรกมันบอกว่า steal
ไม่ใช่นะบอกว่า stick stick
Stick is chopstick. I know.
เออ
You make me wanna run it all back. Nobody's ever done me like that.
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนปิดจ็อบในวันนี้และนี่คือผลงานมังคุดที่คุณเขาซื้อยกลังมานะคะ22 กิโลอร่อยไหม
맛있다.
<laughs>
Just I thinking, oh, I really want to stay Thailand.
เพราะว่าผลไม้ราคาถูกแค่นั้นเลย ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เพราะเรา เพราะผลไม้ราคาถูก นี่ I so many candy fruit.
Really?
My arm hurt.
What to do? Massage, Korean massage. Oh,
อ๋อฮะ
I mistake. Oh wait, take out. Oh, Airrlikaa so pretty. What to do?
사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉.
นี่คือเทพเจ้าแห่งการนวด โอ้ baby very good.
Baby talk.
เข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องว่าเหมือนแบบเฮ้ย COVID ต่างๆเนาะเพราะว่าตลาดไทยอย่างที่ทุกคนบอกว่ามันก็แบบเป็นที่ที่เหมือนแบบมีความอันตรายใช่ปะแต่ว่าบ้านเราอ่ะคือต้องซื้อผลไม้เยอะมากซื้อเป็นตันอ่ะเออซื้อในแมคโครหรือซื้อในท็อปอะไรเงี้ยคือล่มจมนะเพราะว่าที่บ้านคือนกเยอะมากเราเป็นฟาร์มนกไงก็เลยต้องไปถึงนู่น คือมันคุ้มกว่าไงแต่ว่าเราก็คือแอลกอฮอล์ฉีดตลอดเวลาเช็ดทั้งทิชชู่เปียกล้างมือ เมื่อล้างได้ก็คือล้างอ่ะแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ตลอดนู่นนี่นั่นแล้วก็มาสก์ใส่แน่นหนามาก protect สุดขีดนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็เท่านี้ แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย ถ้าเกิดใครอยากตามไปดูรูปกรุบกรอบที่ IG แอริกะนะจ๊ะ บ๊ายบาย